ครับผมเกษตรไทบ้านสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาลุย มาเบิ่งการผสมปุ๋ยนะครับเด้อก่อนสิเฮ็ดงานก็ต้องไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าภูมิก่อนเด้อครับเด้อนี่ ไหว้น้ำแดงนี่นะครับ ขั้นตอนแรกก็สิเริ่มเช็ค เช็คเอ่อ <coughs> ขี้วัวขี้ควายก่อนครับเบิ่งนี่ ก็คือขุดขึ้น ขุดขึ้นแต่ว่าตัวแห้งนี่สิ กวาดออกได้ครับตัวแห้งสิกวาดออก ออกไปไว้ผสมกับตัวเปียกนี่ เสียให้มันคลุกเข้ากันให้มันพอดี ก็คือขุดข้างล่างขึ้นมาเลยครับนี่ นี่ ขุดข้างล่างตัวเป็นแผ่นเป็นแผ่นขึ้นมาเลยเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปพาไปเบิ่งไกลๆ เห็นบ่ครับข้างล่างมันจะเป็นแผ่น เป็นแผ่นดำปึ๊ดนี่แหละครับโตสวยงามนี่ เห็นบ่ครับเนาะ เห็นบ่ ข้างล่างมันจะเป็นแผ่นดำปึ๊ด งามๆก่อนมันสิกลายเป็นดินเด้ครับ ก่อนมันสิกลายเป็นดิน อืม ก่อนมันสิกลายเป็นดินเขาต้องเอามาให้มันเป็นปุ๋ยเพื่อประโยชน์นะครับเนาะ นี่ครับ นี่ขั้นตอนนี้ก็คือเริ่มต้นนี่คือขุดขุดขึ้นมา ขุดขึ้นมาแล้วก็ตี ตีให้มันละเอียด ละเอียดก่อนนะครับเนาะ
ผมว่าแม่นแล้วผมแล้ว
ขั้นตอนนี้ก็คือ ขุดขึ้นมาก่อน นี่แหละครับ
เป็นเป็นดินเหนียวเลย
นี่คือปุ๋ยนะครับนี่ แต่ว่ามันไก่ใกล้สิกลายเป็นดิน มันสิแปรเป็นดินก่อน แต่ว่าก่อน มันอยู่หลายปีนะครับหลายปีมันสิกลายเป็นดิน ครับนี่ข้างล่างจะเป็นแผ่นอัดจังซี่แหละครับนี่ นี่คือขี้งัวขี้ควายนะครับ เดี๋ยวเราสิขุดขึ้นมาขึ้นมา นี่ครับ
ก็เล่นปะ
นี่นะครับนี่คือน้ำหมัก นี่คือน้ำหมักนะครับน้ำหมักเออ ถ้าตรงไหนแข็งเกินไป เราก็เอาน้ำหมัก ราดเอาน้ำหมักราดเพื่อให้ มันย่อยสลาย นุ่มนวล ใช้น้ำหมัก ย่อยสลาย ให้มันนุ่มนวลขึ้นนะครับเพื่อให้มันสับละเอียดได้ไว นี่นะครับเริ่มการสับไปเรื่อยๆ ครับวันนี้ขุดทั้งวันขุดทั้งวันขุดไว้แล้วก็เพื่อจะหมัก หมักปุ๋ยไว้นะครับ เหมือนหมูหมักเลยครับหมูหมักหมู <laughs> นะครับ ไว้ก็เอามากองไว้แล้วครับผมลดน้ำหมักไว้ครับ ลดน้ำหมักไว้ น้ำหมักก็ย่อยสลายปุ๋ยที่เก็บ ขั้นตอนหนึ่ง ตัวนี้ก็คือพรุ่งนี้ก็มา สับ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 แล้วก็ผสมส่วนผสมใส่เข้าไปในปุ๋ยนะครับใส่ส่วนผสมเข้าไปในปุ๋ย พอส่วนผสมเสร็จสับเสร็จ สับคลุกเคล้าปุ๋ยให้เข้ากันกับส่วนผสมปึ๊บ แล้วก็เตรียมตัวขึ้นเครื่องครับ ขึ้นเครื่องนี้ยังไม่พอนะครับขึ้นเครื่องก็มีส่วนผสมอีก ผสมบนหน้าเครื่องอีก แล้วก็เป็นเม็ดตาก ตากเม็ดให้พอมันหมาดออก ใส่กระสอบไว้ครับ ออกใส่กระสอบไว้ใช้งาน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ผสม เดี๋ยวจะทำคลิปต่อเนื่องให้ดูเลยครับ ทำเป็นคลิปเดียวให้ดูไปเลย ตัวนั้นก็คือตัวแห้งนะครับ ตัวแห้งกองไว้เพื่อเพื่อจะเก็บไว้เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อปุ๋ยจะ ผสมได้ชื้นหรือไม่ชื้นถ้าชื้นเกินไปก็จะใช้ตัวแห้งเข้ามาคลุกเคล้า คลุกเคล้าให้มันพอดีให้มันเข้าเครื่องแล้วพอดี ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ สำหรับลูกค้าที่ สอบถามเรื่องเครื่องเข้ามาผมก็พยายามสอบถามอยู่นะครับ ยังไม่ได้คำตอบเลย ไม่รู้แกจะว่างตอนไหนนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เหนื่อยก็พัก การทำงานก็แบบนี้แหละ เดี๋ยววันนี้ขุด เอ่อเสร็จก็พอครับเลิกงาน น่าจะเวลาพอดีเลย ครับสุดสุดหน้านี้พอ คอกนี้ก็น่าจะได้ประมาณ ห้าสิบกระสอบได้อยู่ นี่นะครับมาเริ่มขั้นตอน ต่อไปเลยนะครับเนาะเริ่มขั้นตอนต่อไปเลยตั้งเครื่องครับ ตั้งเครื่องใส่ ตั้งเครื่องเสร็จแล้วนะครับนี่เตรียมแล้วครับ แล้วก็ ผสมครับ ผสมปุ๋ย หลังจากการหมักไว้หนึ่งวัน หมักปุ๋ยไว้หนึ่งวันก็คือผสมครับนี่ ผสมใส่ปูนขาวใส่ขี้จิ้งหรีด นี่นะครับ แล้วก็น้ำหมัก กากน้ำตาลเรียบร้อย ผสมให้ได้ เดี๋ยวเราก็ต้องทดลองอีกนะครับทดลองใส่เครื่องอีกว่า มันจะได้ไหม รูปทรงมันจะได้ไหม รูปทรงของปุ๋ยจะได้ไหม นี่คือผสมนะครับแต่สูตรที่เพิ่มขี้จิ้งหรีดนี่คือเพิ่มพิเศษให้นะครับให้ลูกค้าเพราะเรามีขี้จิ้งหรีด ขี้จิ้งหรีดก็เหมือนขี้ค้างคาวแหละครับ เราก็เพิ่มให้ลูกค้าฟรีครับ เพิ่มให้ลูกค้าที่มาอัดกับเรา ฟรีนะครับ เรามีส่วนผสมตัวพิเศษตัวนี้ให้ แล้วส่วนอื่นก็คือ ทางนู้นเราจะมีส่วนผสมหน้าเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ นี่แหละครับ นี่แหละครับคือสูตร สูตรของเกษตรไทบ้านเนาะ อ่าบ้าวตอกนี่เลย ตอกตัวนี้เออนี่จะตอกเอียงสีเด้อ ตอกเอียงสี ตอกเอียงสีปึ๊บบ่เข้าเข้าไปอีก ตอกเอียงสีปึ๊บนี่ตอกเอียงสีปึ๊บเจ้าก็งัด ตอกลงแล้วก็งัดไปเรื่อยๆเอา เรากำลังตั้งเครื่องให้สายพานมันตรงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็จะเริ่มการอัด การอัดนะครับเออละตอกลงไปไปนี่ตอกลงไปเรื่อยๆเออดึงไปแล้วก็ตอกลงไปเรื่อยๆ เจ้าเบิ้งให้สายพานตรง เออดึงไปอีกดึงไป เออแล้วก็ตอกน้ำ เออนั่นละแล้วมันจะตรง อืม นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มการอัดเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม จะเริ่มเครื่องแล้วนะครับ อืม นี่นะครับ จะเริ่มลองเครื่องกันแล้ว คือเอาอันฟางมาก่อนนี่ ตัวทางนี้ไม่ไม่ค่อยมีฟางนะนี่ทางนี้นะ นี่เราจะเริ่มเครื่องกันแล้ว นี่คือส่วนผสม เดี๋ยวเราจะสตาร์ทลุยกันเลย
เอารถฟอร์ดเจ้าไปใส่
ขึ้นเหรอ
ขึ้นเขาแล้ว
อืมเอาแต่ถือกล้องกันแป๊บนึงบ่ต้องกดอย่างเดียวเดี๋ยวอย่าบังอย่าบังอย่าบัง อย่าบังกล้องทั้งนี้ อ๋อบ่ทันได้ปาดอันนี้คือ ปาดบ่ถึกสิ
มาถึงถ้าเป็นกับบ้านถ้าผีว่า มันของทางไง แต่มาถ้าผีว่ากัน
อันนี้ นี่ก็ขานี่ไง ไฟ ไฟเนี่ย
โอ้ ใช่เลย
นี่นะครับ โอเค
สามนาทีป่ะ
อืม
เนี่ยสามนาทีครึ่งเลยนี่
อืมปล่อยมัน แย่เกินหาก็พอแล้ว ดับยัง
ยัง
เอาดับวะ นี่ก็ เอาจากพอสำนีแหละครับนี่ อืม แสดงมันได้ ปริมาณแล้วครับนี่นี่เด้อครับเด้อ นี่แหละครับ คือปุ๋ยอัดเม็ด ขี้วัวควายครับนี่แหละครับ ใส่เข่าใส่หยังก็งามบักขนาดเด้อนี่ ใครต้องการอัด หรือต้องการซื้อก็ติดต่อมาในเบอร์โทรหน้าจอได้ครับเด้อ หนุ่ยคนตรงสวัสดีครับ